แกะรอยเส้นทางขอทานจีนในขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาตินะคะนี่ก็คือเป็นข่าวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วแหละนะคะเราก็จะขอรายงานก็เป็นของทางไทย PBS เช่นเคยนะสื่อที่มีคุณภาพนะคะก็บอกว่า ในปีพ.ศ. 2565 นะคะประเทศไทยได้ถูกปรับสถานะ ข้อมูลการค้ามนุษย์นะคะหรือว่า จากเดิมเนี่ย จะพูดว่ายังไงก็คือจากเดิมเนี่ยมันเป็น tier 2นะแต่ว่าถูกปรับให้มันดีขึ้นจากเดิม แล้วก็ถูกจับตามองด้วย ขึ้นมาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะจากสถานะ tier 2เนี่ยก็คือไม่ได้ถูกเฝ้าจับตา จากกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาเขาบอกว่าในปี 66 นะคะไทยเนี่ยอยู่ในระหว่างการรวบรวมทำรายงานนะคะ TIP Report นะคะหรือว่าการส่งรายงานเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ให้กับหน่วยงานต่างประเทศที่เกี่ยวข้องแล้วก็ภายในปีหน้านะคะไทยก็จะเสนอรายงานข้อมูลการค้ามนุษย์ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาต่อไป เขาบอกว่าแม้ว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยจะไม่ถูกจับตาแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระดับ 2 แล้วก็ตามนะคะแต่กลับจะต้องเผชิญปัญหานะคะกับการค้ามนุษย์ แล้วก็ขอทานข้ามชาติด้วยทำให้เกิดการเลื่อนสถานะกลับไปที่ tier 1อาจจะไม่ง่ายนักนะโดยเฉพาะปัญหาของขอทานจีนที่ได้แฝงตัวเข้ามาโดยมีการถือวีซ่านักเรียนแล้วก็นักศึกษาไทยโอ้นี่ตกใจนะ ตกใจว่าเฮ้ยขอทานเนี่ยมันกลายเป็นว่า เขามาถือวีซ่านักเรียนแล้วก็นักศึกษาไทยได้อย่างไร เขาบอกว่าขอทานจีนนะถือว่าเป็นปัญหาใหม่ในการส่อที่จะโยงถึงกระบวนการค้ามนุษย์ในประเทศไทย แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีพรบในการควบคุมขอทานปี 59 บังคับใช้แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคม แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้เคยมีความพยายามในการเดินหน้าจัดระเบียบขอทานโดยการใช้กฎหมายควบคุม แต่ก็ยังแก้ปัญหาดังกล่าวไม่ได้นะโดยข้อมูลจากการ ที่มี ผ่านทางกองคุ้มครองสวัสดิภาพได้มีการระบุว่าประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนขอทานมากถึง 7,151 คนโดยเป็นขอทานชาวไทยนะคะประมาณ 4,678 คนเป็นชาวต่างชาตินะ 2,473 คนส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมา ส่วนที่เหลือนะคะเป็นชาวจีนประมาณ 68 คนที่เข้ามาขอทานในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในรูปแบบของกระบวนการขอทาน ในลักษณะของการค้ามนุษย์รูปแบบที่แสวงหาผลประโยชน์ ส่วนทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะยังไม่ได้ฟันธงว่า ขออภัยค่ะยังไม่ได้ฟันธงว่าขอทานข้ามชาติชาวจีนที่ได้ถูกจับกุมเนี่ยได้มีการเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์หรือไม่ แต่พบว่าในวันที่ 10 ถึง 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการจับคนจีนที่เข้ามาประกอบอาชีพขอทานแล้วจำนวน 6 คน แล้วก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับนะคะเป็นจำนวน 3 คน ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยพยายามที่จะผลักดันออกนอกประเทศไปแล้ว 1 คน ส่วนที่เหลือเนี่ยควบคุมตัวแล้วก็สอบสวนอยู่ที่ห้องกัก อยู่ที่ตรวจคนเข้าเมือง ในเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดได้ให้การในลักษณะเตรียมกันมานะคะว่า เนี่ยไม่ได้ทำเป็นกระบวนการหรืออะไรแต่อย่างใดแต่เขาบอกว่า อย่างไรก็ตามนะคะลักษณะเนี่ยมันมองเห็นชัดเลยว่าบาดแผลบนใบหน้าหรือว่าร่างกายที่เกิดจากอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ประเทศจีนนะคะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยได้ถูกตม.เนี่ยนำมาขึ้น เป็นบัญชีดำแล้วก็สั่งแบนในการห้ามเข้าประเทศไทยเป็นระยะเวลา10 ปี ผลการสอบสวนนะคะพบจุดเชื่อมโยงกันของขอทานจีนทั้งหมด6คนเพราะว่าบางคนนะคะได้ใช้ล่ามแปลเป็นชาวไทยเนี่ยแหละคนเดียวกัน แล้วก็มีอยู่2คนที่ได้พักอาศัยอยู่ด้วยกันที่โรงแรมย่านวังทองหลางส่วนอีก4คนเนี่ยพักโรงแรมในย่านกทม.โดยเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะทำเป็นขบวนการและมีคนไทยเนี่ยนำเข้ามานะคะก็คือคนไทยเนี่ยอยู่เบื้องหลัง โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวว่านะคะจากการตรวจสอบประวัติของกลุ่มบุคคลทั้งหมดเนี่ยพบว่าชาวจีนนะคะ1คน ได้ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาทำเรื่องขอเปลี่ยนเป็นวีซ่านักศึกษาเพื่อศึกษาต่อทางออนไลน์ให้ได้สิทธิในการอยู่ในประเทศไทยนานขึ้น จากนั้นเนี่ยขอทานชาวจีนเนี่ยก็จะกระจายไปนั่งขอทานตามแหล่งชุมชนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวโดยอาศัยภาพลักษณ์ที่น่าสงสารเป็นจุดดึงดูดให้คนเนี่ยให้ทาน แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเขาสามารถขอทานได้มีรายได้วันละนะคะวันละนะตกใจมาก มีรายได้วันละ 10,000 ถึง 17,000 บาทโอ้โหคุณตกใจไหม ขอทานอย่างเดียวเนี่ยมีรายได้ 10,000 ถึงเกือบ 20,000 บาทแสดงว่า ในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาได้เป็นกี่แสน โอ้โหตายละขนลุก เดี๋ยวมี่จะผันตัวเองไปเป็นขอทานละ เขาบอกอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาระบุว่า กลุ่มขอทานจีนเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่ แต่วราวุฒิศิลปะอาชานะคะซึ่งเป็น รัฐมนตรีของกระทรวงพม.เนี่ยได้ตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อ ของกระบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติเพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าบางคนเนี่ยเดินทางเข้ามาด้วยพาสปอร์ตที่หมดอายุนะคะเข้าประเทศไทยโดยไม่ถูกต้อง จึงจำเป็นที่จะต้องสอบสวนขยายผลต่อว่าสามารถเข้ามาได้อย่างไรโอ้อันนี้คุณคุ้นไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้เรารายงานไปว่าหลานพจมานนะคะก็คือพัดธงทิวเนี่ยได้เข้ามา นั่งดูในเรื่องของ ตรวจคนเข้าเมืองของทางภูเก็ตนะคะก็เห็นไหมคะเราถึงได้บอกไงว่าไอ้พวกบรรดาตรวจคนเข้าเมืองพวกนี้มันสามารถที่จะ เรียกรับผลประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ต้องตั้งคำถามคือหนังสือเดินทางหมดอายุแล้วมึงสามารถเดินทางเข้ามาใน ประเทศไทยได้อย่างไรคือเราก็มองอย่างเดียวเลยว่าแสดงว่าทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยน่าจะมีการเรียกรับสวย ถูกไหมหนังสือเดินทางมันบ่งบอกอยู่แล้วว่ามีอายุเท่าไหร่แต่ว่าคุณสามารถเดินทางเข้ามาได้นี่คือมึงต้องไปตรวจสอบแล้วนะ แล้วก็ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เขาบอกว่าธุรกิจขอทานชาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมาเนี่ยเส้นทางเดิมเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยแม้ว่าขอทานจีนเนี่ยจะเริ่มทะลักนะคะเข้ามาอยู่ในหลายจุดของไทยเลยแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยขอทานจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโดยเฉพาะชาวกัมพูชา แล้วก็เมียนมานะคะก็คือยึดหัวหาดอยู่ปักหลักขอทานอยู่ในหลายจังหวัดของประเทศไทยเลยโดยมีการใช้เด็กแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็คนชรา โดยวีกลมนะคะหรือว่าลุงวีวัย 56 ปีเป็นขอทานชาวกัมพูชาหลังค่อม โดยเอาหัวเนี่ยลงพื้นในลักษณะเกือบ 90 องศา ที่เคยเข้ามาขอทานอยู่ในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีแล้วก็โด่งดังใน TikTok ด้วยซึ่งก่อนหน้าที่คนในโซเชียลจะรู้ว่าไม่ใช่คนไทยขอทานรายนี้เคยมีรายได้จากการขอทานหลักแสนบาทนะคะโอ้โหขนลุกมาก คุณเห็นไหมคะว่า ขอทานรายนี้คือเป็นคนดังนะเพราะว่ามี่จำได้มี่เคยเห็นข่าวคนนี้บ่อยมากแล้วคนนี้ที่ยังตามไม่ทันเนี่ยเขาถ่ายคลิปขอทานคนนี้มาลงแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นใจลุงคนนี้มากแล้วมี่เคยบอกแล้วว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่เสพบุญน่ะคือบางคนเขาใช้คำรุนแรงที่ว่างองูนะงองูบุญ แบบประมาณว่าแบบ แบบเสี้ยนจัดอยากได้บุญน่ะแล้วแปลกมากเวลาทำบุญแล้วเนี่ยจะต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก็คือเพื่อที่จะบ่งบอกคนอื่นว่ากูเนี่ยเป็นคนดีกูเนี่ยเป็นคนใจบุญนะก็คือเวลาทำคลิปเนี่ยต้องบอกไม่ใช่เวลาทำบุญเนี่ยต้องบอกให้โลกรู้ ก็เนี่ยถ่ายคลิปมานะคะแล้วน้ำหูน้ำตาไหลว่าโอ้โหเนี่ยสงสารลุงคนนี้มากเลยเนี่ยคือหลังงอแบบแทบจะพับไปเลยอะพับจริงๆอะ แทบจะมาบรรจบกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาขึ้นสู่โซเชียลหลายปีมาแล้วนะแล้วมี่ก็จำได้มี่ก็ตามอ่านแล้วคนเขาก็บอกเฮ้ย ลุงคนเนี้ยเขาเคยเจอเหมือนกัน ยังวนเวียนอยู่หรอเขาเนี่ย ถูกจับแล้วนะแล้วก็ถูกผลักดันออกไปนอกประเทศ แล้วก็ถูกแบล็คลิสต์ด้วยแต่คุณแปลกใจไหมว่าทำไมมันกลับมาอีกแล้วมี่ถึงได้บอกไงว่ามันเป็นในเรื่องของสินบนตามตะเข็บชายแดนอย่างแน่นอน ก็คือทางการเนี่ยแบล็คลิสต์ไปเรียบร้อยแล้วติดสินไม่ใช่คือเขาเรียกอะไรขึ้นบัญชีดำห้ามเดินทางเข้าประเทศแต่คุณแปลกใจไหมว่าทำไม เราต้องเรียกว่าไอคอมนะไม่ต้องสงสาร เราต้องเรียกว่าไอคอมสรุปแล้วไอคอมคนนี้สามารถที่จะเดินทางกลับมาในประเทศไทยได้ นะคะก็คืออะไรเขารวยไงเพราะเขามีรายได้เป็นแสนบาทอะไม่ต้องทำอะไรเลยเดินไปเดินมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีรายได้ที่จะเอาไปติดสินบนตามตะเข็บชายแดนแล้วเขาก็สามารถเดินทางเข้ามาเป็นขอทานในประเทศไทยได้อีกมี่ถึงได้บอกว่าเบื่อมากเบื่อคนไทยที่ประเภทที่งองูบุญน่ะ กลัวจะไม่ได้บุญนะคะแล้วเวลาทำบุญเสร็จต้องถ่ายคลิปเอาไว้บอกสังคมด้วยว่ากูเนี่ยเป็นคนดี เนี่ยคือเป็นมาตรฐานเลยของคนไทยชาวพุทธ นะคะก็คือเขาเรียกอะไรอยากได้บุญ สรุปแล้วเนี่ยคุณก็เป็น ฟันเฟืองหรือว่าเป็นกลไกหนึ่งที่ไปสร้างรายได้ให้กับเขาก็คุณดูแล้วกันคือรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะโดยที่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเขาเรียกอะไร ไถตัวไปตามพื้นนะคะหรือว่าเดินไปเดินมาอย่างของเนี่ยลุงวีคนเนี้ย เขาบอกว่าวีกลมนะคะเคยบอกว่าสาเหตุที่เขาเนี่ยเข้ามาขอทานในประเทศไทยเพราะว่า คนไทยเนี่ยเป็นคนใจดีเห็นไหมเราถึงได้บอกนี่คือไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ ขอทานเนี่ยจับจุดถูกคนไทยเนี่ยเป็นคนงองูบุญน่ะคืออยากให้คนอื่นเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นคนใจดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจไงว่าเป็นการค้ามนุษย์หรือไม่ คือขอให้กูทำบุญแล้วกูสบายใจอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นการส่งเสริมไงเพราะตอนนั้นมันเคยมีการรณรงค์ว่าอย่าไปให้เงินขอทานพวกนี้เพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมการค้ามนุษย์แต่คนก็ไม่ฟังนะคะส่วนมากก็เนี่ยแหละคืององูบุญ แล้วเนี่ยเห็นไหมว่าลุงวีเนี่ยจับจุดถูกนะบอกว่าเนี่ยเขาชอบที่จะมาขอทานในประเทศไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยใจดีมาก แม้ว่าจะถูกตม.เนี่ยผลักดันกลับไปประเทศกัมพูชาแล้วถึง4ครั้งพร้อมลูกเมียแต่ล่าสุดเนี่ยกลับมาอีกแล้วนะคะในเดือนตุลาคมได้กลับมาปักหลักขอทานอยู่ที่ตลาดใหม่จังหวัดชลบุรีอีกแล้วสำหรับชาวกัมพูชานะคะที่เดินทางเข้ามาขอทานในเมืองไทยเนี่ยมีหลายประเภททั้งที่เดินทางมาคนเดียวแล้วก็บางรายเนี่ยมีการอพยพมาทั้งครอบครัวเลยจำนวนไม่น้อยนะคะตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ โดยถูกบังคับให้ขอทานโดยขบวนการดังกล่าวจะมีนายหน้านะชาวกัมพูชาแล้วก็คนไทยนั้นอยู่เบื้องหลังในการเรียกรับสวย นะหรือว่าค่าหัวคิวอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าจากทางข้อมูลของกรมพัฒนาสังคมได้มีการระบุว่านะคะชาว ต่างชาตินะที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อมาขอทานส่วนใหญ่จะเดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจโดยผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งเนี่ยก็จะถูกบังคับให้มีการขอทานวันละ8ถึง12ชั่วโมง หากใครได้เงิน น้อยนะคะก็อาจจะถูกทำร้ายแล้วก็ถูกทุบตีด้วย แล้วก็บอกสำหรับตัวเลขรายได้จากการขอทานเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานที่เช่นย่านเศรษฐกิจ สำคัญของกรุงเทพเนี่ยก็จะมีรายได้นะเฉลี่ยวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทในขณะที่ว่าบางรายเนี่ยเป็นตัวท็อปนะตัวตึง ก็จะสามารถมีรายได้เนี่ยวันละ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคนที่ทำงานแบบอาบเหงื่อต่างน้ำนะคะเดือนหนึ่งเพิ่งจะได้10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาทแล้วงองูบุญนะคะกลัวไม่ได้บุญแล้วไปให้ตังเขาอะคุณดูแล้วกันพวกนี้มีรายได้เนี่ยวันหนึ่งคือหลักพันถึง 20,000 บาทนะคุณรู้สึกเจ็บปวดไหม แล้วบอกว่าดังนั้นเนี่ยจึงพบว่ามีการนำเด็กเล็กนะคะคนพิการหรือว่ามีวิธีการใช้ การอุ้มสุนัขเนี่ยมาขอทานด้วยเพื่อให้เกิดความเวทนาหรือสงสารหรือเอ็นดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็นอกจากวิธีดังกล่าวเนี่ยยังมีการเช่าเด็ก จากครอบครัวของชาวกัมพูชาด้วยกันเองมาขอทานโดยมีการปล่อยไว้ตามจุดต่างๆในอดีตเนี่ยราคาค่าเช่าเด็ก เพื่อที่จะนำมาเป็นเครื่องมือในการขอทานเนี่ย ตกอยู่ที่วันละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท ข้อมูลยังระบุด้วยว่าเส้นทางหลักในการขอทานของกัมพูชาเนี่ยหรือขบวนการค้ามนุษย์ของชาวกัมพูชามีคนเข้ามาทั้งลักลอบผ่านเส้นทางธรรมชาติแล้วก็รถโดยสาร โดยเฉพาะในพื้นที่คลองลึกนะคะจังหวัดสระแก้วคลองใหญ่จังหวัดตราด ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีขอทานเนี่ยข้ามมาจากฝั่งเมียนมาเข้ามาไม่น้อยกว่ากรุงเทพโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญบริเวณตลาดนัดถนนคนเดิน โดยเจ้าหน้าที่พบว่ามีการใช้เด็กทารกนะคะเป็นเครื่องมือในการขอทานถึงแม้ว่าจะมีการจับกุม Blacklist นะผลักดันออกไปนอกประเทศแล้วแต่อีกไม่นานกลุ่มคนพวกนี้นะก็เรียกว่าจะมีช่องทางเข้ามาก็แน่นอนนะคะติดสินบนพวกตามตะเข็บชายแดนอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นขบวนการค้ามนุษย์ เขาบอกว่า แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการบังคับใช้กฎหมายนะคะมีพรบควบคุมขอทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมีการปรับนะคะ กี่ครั้งก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างที่เราพูดเลยไงว่ารายได้เขาเป็นหลักแสนเพราะฉะนั้นมึงจะปรับกูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยงมึงปรับกูกี่ครั้งกูก็มีเงินจ่ายเพราะว่ามึงปรับแค่500 1,000กูจะกลัวอะไรล่ะ10,000กูก็มีเงินจ่ายเพราะรายได้กูเนี่ยวันหนึ่งคือทะลุไปถึงเกือบ 20,000 อ่ะ กูจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนที่จะกลับเข้ามานะคะคุณก็ลองดูแล้วกันว่า พอกันเสียทีนะคะในเรื่องของการงองูสายบุญทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็เขาบอกว่านางจตุพรนะคะซึ่งเป็นอธิบดีกรมพัฒนาสังคมได้กล่าวว่านะในปี 61 ถึง 63 เนี่ย มีขอทานจีนเข้ามานะคะไม่ต่ำกว่า 70 คนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ มีความพิการทางด้านร่างกายแล้วก็มีประวัติในการเข้ามาในประเทศไทยเพื่อก่อคดีอย่างเงี้ยขอทานนะคะหลายครั้งหลายหน แล้วก็พบว่ามีขอทานชายชาวจีนนะคะจำนวน 6 คนที่มีความพิการทางด้านร่างกายโดยจังหวัดที่พบมากที่สุดนะคะก็คือกรุงเทพ แล้วก็สุรินทร์สมุทรปราการแล้วก็ปทุมธานีเขาบอกขอทานต่างด้าวที่พบส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มวัยแรงงานไม่ใช่กลุ่มคนแก่สูงอายุเหมือนในอดีตแล้วโดยปัจจุบันนี้นะคะพบว่าส่วนใหญ่ถือวีซ่านักท่องเที่ยว โดยทางพม.เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับตม.แล้วก็ตำรวจท้องที่ในการปราบปรามจับกุม เขาบอกขอทานเหล่านี้มักอาศัยอยู่ในย่านนักท่องเที่ยวชุมชนศาลาแดง สะพานปิ่นเกล้า เนื่องจาก ขออภัยนะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากนะคะมีรายได้ สูงไปถึงวันละ10,000กว่าบาทเลยทีเดียว โดยบอกว่าขอให้เข้าใจว่าอาชีพขอทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย โดยไม่ควรให้ความช่วยเหลือด้วยการให้เงินหรือว่าทำทาน แต่ควรที่จะเน้นในเรื่องของการสร้างอาชีพเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสังคมมากกว่า หากคนไทยทั้งหลายอยากจะทำบุญ ขอให้เดินทางไปทำตามสถานสงเคราะห์หรือว่าหน่วยงานภาครัฐดีกว่าเอาเงินให้กับขอทานพวกนี้ โดยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าขอทานไทยแล้วก็ต่างชาติที่เข้ามาหากินในประเทศไทย อาศัยความเป็นคนไทยใจดี มีเมตตา งองูบุญนะแล้วก็ส่งผลให้ธุรกิจขอทานนั้นเฟื่องฟู จนทำให้เกิดขบวนการค้ามนุษย์เติบโตขึ้นจนเรียกว่าไม่สามารถที่จะปราบปรามได้เลย แล้วก็เรียกว่าเป็นฮับ ของเขาเรียกอะไรขบวนการค้ามนุษย์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะคะ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน มีพ่อแม่บอกพ่อแม่ด้วย บอกญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะไม่ต้อง กระหายบุญมากนักนะ เพราะว่าถ้าคุณกระหายบุญเท่าไหร่ แสดงว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ส่งเสริมการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าขอทานพวกนี้มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนนะคะรายได้เขาวันหนึ่งเป็นหลักพันบาทจนกระทั่งถึง 20,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณคูณไปค่ะ ถ้าเขาขยันเขาจะมีเงินเนี่ยหลายแสนบาทเลยทีเดียววันวันหนึ่ง โดยที่ว่า คุณเนี่ย ทำงานทั้งเดือนคุณเพิ่งจะได้เงินเดือนหลักหมื่นบาท แต่คุณดูเขาขยับ เขานอนไถบอร์ดไปเรื่อยๆ บางคนนอนไถบอร์ดไปเรื่อยๆ ไปตามตลาดนัดอะไรต่างๆนะคะ มีคนให้เขามีรายได้เป็นแสนบาทนะคะคุณ บางคนได้ไป 2-3 แสน คนไหนอนาถกว่าได้เงินเยอะกว่า เนี่ยมี่ถึงได้บอกเลิกสักทีนะคะ บางคนเอาเด็กมานอนอยู่เฉยๆนอนหลับไปเนี่ย ตื่นมาแม่มีเงินเต็มขันเลยอะ บางคนเอาหมามานอนเนี่ย หมาแม่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะก็จับมานอนตื่นมาแม่งมีเงินเต็มขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย ว่าอย่าเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของกระบวนการค้ามนุษย์ นะคะ ก็ประมาณนี้